ตำนานหนองกระแสที่ทำให้สองนคราชต้องบาดหมางกัน ว่ากันว่าเมืองหนองกระแส ปัจจุบันคือเมืองยูนนาน ประเทศจีน ได้มีพญานาคสองตน ปกครองเมืองนี้ร่วมกัน เมืองครึ่งหนึ่ง ปกครองโดยพญาศรีสุทโธ ส่วนอีกครึ่งหนึ่ง ปกครองโดยพญาสุวรรณนาค ซึ่งแต่ละฝ่ายมีบริวารข้างละ 500,000 ตน ทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกัน และร่วมกันปกครองด้วยความสงบสุขเรื่อยมา คอยช่วยเหลือกันมาตลอด แต่ว่าก็มีกฎอย่างหนึ่งก็คือ หากฝ่ายใดออกไปหาอาหาร อีกฝ่ายหนึ่งต้องอยู่ที่เมือง เพราะกลัวบริวารของตนเองจะมีเรื่องกัน และเมื่อได้อาหารมาแล้ว ก็ต้องแบ่งอีกฝ่ายครึ่งอย่างเท่าเทียมกัน จนวันหนึ่ง พญาศรีสุทโธพาบริวารออกล่าเนื้อ ก็ได้ช้างตัวใหญ่ตัวหนึ่งกลับมา และตามสัญญา พญาศรีสุทโธได้แบ่งช้างให้พญาศรีสุวรรณนาคครึ่งหนึ่ง ซึ่งมีทั้งหนังทั้งขนติดไปด้วย วันถัดมาพญาสุวรรณนาคก็ได้ออกไปล่าเนื้อ และได้เม่นกลับมา และตามกฎ พญาสุวรรณนาคก็ต้องแบ่งเนื้อให้พญาศรีสุทโธ ทั้งหนังและขน แต่พอพญาศรีสุทโธเห็นเนื้อที่เพื่อนรักแบ่งมาให้ ก็รู้สึกโมโหทันที พญาศรีสุทโธเมื่อเห็นเนื้อเม่นแวบแรก ก็คิดว่าทำไมเนื้อมันน้อยจัง และเมื่อลองไต่ตองดู ท่านก็ได้ลองเปรียบเทียบกับช้างที่ท่านจับได้ว่า ช้างที่ข้าจับได้ขนมันนิดเดียว แต่ตัวใหญ่ซะขนาดนั้น แต่เม่นมันมีขนใหญ่กว่าช้างตั้งหลายเท่า มันก็ต้องตัวใหญ่และมีเนื้อเยอะกว่าช้างสิ ด้วยเหตุนี้เอง ท่านจึงสรุปว่าพญาสุวรรณนาคขี้โกงที่แบ่งเนื้อมาให้น้อย พร้อมกับคืนเนื้อที่ได้รับแบ่งมาจากพญาสุวรรณนาค เมื่อพญาสุวรรณนาคทราบเรื่องเข้า ก็รีบเดินทางไปอธิบาย แต่อธิบายไปเท่าไหร่ พญาศรีสุทโธก็ไม่ยอมฟัง สุดท้ายทั้งคู่จึงประกาศทำสงครามกัน ซึ่งกินเวลาถึง7 ปี เดือดร้อนกันไปทั้ง3โลกเลยทีเดียว ร้อนถึงพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ ต้องหาวิธีทำให้พญานาคทั้งสองหยุดทำสงครามกัน พระอินทร์ได้ออกอุบายให้พญานาคทั้งสอง แข่งกันสร้างแม่น้ำขึ้นคนละสายจากหนองกระแสไปถึงทะเล โดยมีภูเขาไฟ คาดว่าน่าจะเป็นเทือกเขาดงพญาเย็นเป็นเขตกัน หากใครข้ามไปทำลายอีกฝั่ง ขอให้ไฟจากภูเขาเผาไหม้ให้วอดไปจนตาย
ใครสร้างได้ถึงทะเลก่อนเป็นผู้ชนะ และให้ครอบครองแม่น้ำแห่งนั้น
ก็จะได้ปลาบึกไปเป็นแหล่งอาหารในแม่น้ำของฝ่ายที่ชนะ เมื่อสิ้นความพระอินทร์แล้ว พญาศรีสุทโธจึงรีบสั่งให้บริวารช่วยกันขุดทางไปทะเล แต่ด้วยความเป็นนาคใจร้อน พอเจอภูเขาขวางก็จะพากันอ้อมไปเรื่อยๆ โดยไม่เสียเวลาขุด ซึ่งแม่น้ำนี้ก็คือแม่น้ำโขงในปัจจุบัน โดยโขงมาจากคำว่าโค้ง เพราะแม่น้ำโขงมีเส้นทางที่คดเคี้ยวมาก ส่วนทางด้านพญาสุวรรณนาคนั้น เป็นนาคที่ใจเย็น และคิดว่าทางตรงมันต้องถึงเร็วกว่าทางอ้อมแน่ ดังนั้นเวลาขุดทางไปทะเลจึงละเมียดละไม ค่อยๆขุดไปเรื่อยๆ อย่างพิถีพิถัน ซึ่งต่อมา
แม่น้ำที่เกิดจากการขุดแข่งขันนี้ได้ชื่อว่าแม่น้ำนาน ซึ่งต่อมาก็แผงเป็นแม่น้ำน่านอย่างที่เรียกกันในปัจจุบันนี้
สุดท้ายพญาศรีสุทโธนาคราชเป็นฝ่ายชนะ พระอินทร์จึงตัดสินให้พญาศรีสุทโธนาคราชปกครองแม่น้ำโขงและได้รับปลาบึกเป็นแหล่งอาหาร ซึ่งปัจจุบันในแม่น้ำโขงก็จะมีปลาบึกอยู่มากมาย ส่วนพญาสุวรรณนาคก็ปกครองแม่น้ำน่านมาจนถึงทุกวันนี้ นี่ล่ะค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้สองนาคราชต้องบาดหมางกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ เรื่องนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คิด วิเคราะห์ แยกแยะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ